เออมึงเขามวยไม่เขาสั่งกันเลยเนี่ยมึงจะเต้นไหนมารุ่น โอ้ยยายบุญนี่ผิวทุกคนเราถือใจเรา มันก็เป็นตะเหลียใจเพราะโลกเขาติดตายกับบอยาง นี่ใส่เลย ไม่ต้องถอย อย่ากัดหูอย่ากัดหู นี่ต้องใส่อย่างนี้ครับ นี่มวยไทยหัวใจต้องมาก่อนครับส่วนอาวุธค่อยว่ากันทีหลัง ไปไหนแยกก่อน
อ่าสลาซ่ามาเพิ่มตัวได้ว่ายี่สิบแปดกิโล ยี่สิบแปดกิโลครับใครที่มีนักมวยนะดูตัวได้ยี่สิบแปดกิโล ที่ อ่ายี่สิบแปดกิโลนะ
เอายกสองครับแค่สามยกนะครับมวยใหม่ครับ นี่เดินเอียงเข้ามาแล้วฝั่งแดง ดาวอีสานชอชดช่วง
อ่าของ ซ้าย มา ใจถึงใจถึงกันจะนั่น เจริญศักดิ์ครับอ่า เจริญศักดิ์แจ้งที่ ห้าพันนับห้าพันเอาซ้าย อ่าเมื่อตาได้เราอย่ารับตานะ อ่าเมื่อตาสู่ได้ อ่าเห็นเขาตีเขาได้รับตาเลย ใกล้ๆครับใกล้ๆครับ ใครจะเป็นลมก่อนกัน ต่อยท้องอย่าเท่าต่อยท้อง ต่อยท้องพอดีต่อยท้อง ต่อยท้องต่อยท้อง อ่า เงียงไปเงียงมาจะได้บาดจะนี่ นี่นี่นี่ต่อยท้องไม่ต่อยหน้าเลยเอาดันขวาง เอานักมวยยี่สิบแปดยี่สิบแปดกิโล จบแจ้งเลย ยกที่ สามยกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้ายแล้วครับมันต้องใส่อย่างนี้ครับ นี่ แลกเข้าไปโอ้เอียงแล้วเอียงเอียงน่าจะเป็นแผลหูดำครับเอียงเล็กน้อย นี่เอาแข้งไปอีก นี่คิดแล้วเอา เอาในช่วงปลายยกสุดท้าย เอาเอาให้สุดไปหยุดที่เสียงระฆัง เอ้ จบยกสุดท้ายครับ
สนามขาวครับถ้ามาแล้วก็รายงานตัวด้วยนะครับสนามขาวปอแหลมทองนะครับ ตอนนี้ กระดิ่งเพชรนะครับ รออยู่นะครับทีมงาน
ชูมือให้กับน้ำเงินนะครับ ทำได้ทำเลยครับเอามันๆนะครับ นี่ของฝากจากสุรินทร์มาแล้วครับแข้งซ้ายครับ ทีมงานสารวัตรทรายช่องจอมครับ
ทีมงานของเพชรช่องจอมแม่มาผู้เอกวันนี้เจอกับทางด้านเก้าเสือ แม่ภาคสอง ไอ้ซ้ายต่อยซ้ายแม่จับที่ลำตัวครับโอ้ แม่ทีมงานเขาช่องจอมปราซาเนี่ย ทีมงานหลวงปู่เฮงครับ นี่ เอาเดียวมวยที่ต่อยครับบอเดี๋ยวพ่อสีได้ยัง น้องสารวัตรหนุนผู้ซอยหนุนนั่น อ่า โคกปีเขาถามหาอยู่ เออขวาครับจากนั้นของใจถึง เขาบอกใจถึงพึ่งได้ไหมก็ต้องดูครับแต่ด้านบนน้ำเงินครับ
ลูกพี่นี่มาไม่ได้ ใช่ไหมพี่แดง
อ๋อ ลูกพี่นี่เอาทุนคืนว่าจะเอาทุนคืน อ่า ปล่อยให้ทีมงานวัดดวงตรงนี้ ลูกพี่ไปวัดดวงเอาเมื่อคืนนี่ มาดูมวยซ้ายครับแม่ นี่ประเภทแข้งขวาก็ยังติดบังนะถ้าใจถึง ขวาก็ยังซ้ายหลุดขวาซ้ายต่อยซ้ายโอ้ยซ้ายโอ้
โอ้โดนปัดซ้ายนี่หยุดไปเหมือนกันพี่แดง
อายุ โอ้ เอาครับแม่จบอันสองครับแฟนครับนี่เริ่มครับเล่นกระทวนกันพี่น้องเล่นกระทวนกันอ้าวแข้งขวาครับแต่ละของโอ้ยซ้ายต่อยซ้ายเข้าซ้ายแม่ ที่ซ้ายโอ้โหนี่ยังยิ้มครับยังยิ้มอยู่ครับใจถึง แข้งขวามาหาแล้วต้องดูว่าชื่อฉันกับประสบการณ์โอ้ยซ้ายซ้ายต่อยศอกซ้ายอาจจะได้ อ่า ต้องดูแล้วคอยเน็บไปครับ โอ้ย ก็ออกรถออกรสชาติแล้ว ซ้ายจากสุเรน แข้งขวาต่อยขวาครับไปถึง แข้งขวาต่อยขวามา โอ้โหแข้งซ้ายแล้วก็ซ้ายคืนด้วยขวาแข้งขวาต่อยขวาเหมือนกันโอ้โหแล้วเสียบด้วยเข่าซ้าย เด้งด้วยเข่าซ้ายไป ว้า ขวามา หัดหัดได้มาครับเชือกแมวหนูเชือกแมว อ่าเชือกแมวนะหนูเชือกแมว เอ้ยยกแข้งขวาต่อยขวาเอ้ยซ้ายของไทย อ่าซ้าย โอ้แข้งขวาต่อยขวาเหมือนกัน อ่า แข้งขวาแต่ละของใจถึงซ้ายลำตัวแข้งซ้ายเอาสองแข้ง แข้งซ้ายติด แข้งขวามา กอดได้ ไล่แขนตีด้วยซ้าย โอ้ ว่าได้ต้องว่าครับ
โอ้ยกสามครึ่งทางนะครับ จัดหนักจัดเต็มแล้วหนึ่งหมื่นครับพี่แดง
แข้งขวาก็ยังติดซ้ายกับขวาครับอ่าเชือกมัดเชือกไว้เชือกเกิด
โอ้หมัดมาอีกแล้วหมัดมาอีกแล้ว
เอาเชือกมาขวางน้ำเงินด้วยมุมขาว
แหมเจริญศักดิ์ครับน้ำเงินในใจถึง
เชือกเกิด
ใจถึงจะพึ่งได้ไหม ยกสามยกแล้วครับแม่ขวาติดบังครับใจถึง โอ้ซ้ายวืดครับขวามาเอาโดนหมัดขวา
ได้ครับอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดซ้ายแข้งขวา
แข้งครับ โอ้ แลกกันแล้ว
จับแย่อ่ะ ยกที่สี่ครับเอาซ้าย จับในเด้งในเข่าซ้ายตั้งเออ มาครับยกที่สี่ครับ แข้งซ้ายติดแข้งขวาต่อยขวา ซ้ายเอาขวาติดบัง แข้งขวาต่อยโอ้ต่อยซ้ายเอาจับได้เด้งในเข่าซ้าย ซ้าย โอ้ยมาซ้าย โอ้ โอ้ แม่เอกรัตนบุรี แม่เริ่ม
โอ้นี่เสียวินเยี่ยมครับ
ต่อยซ้ายของเด้งในเข่าซ้ายเข่าซ้าย โอ้ยมาเป็นชุดเป็นชุดครับแม่ แต่ดูว่าครับนอกได้ในดีด้วยกันทั้งคู่ครับแข้งขวาก็ยังติดบังซ้าย ต่อยขวาจับใน ออกยัง เด้งในเข่าซ้าย หักแล้วก็เทลงลงไป โอ้
โอ้พอเข้าในครับลูกมาเอาแข้งซ้ายมาอีก
ต่อยซ้ายโอ้ยอีนี่ซ้าย เอาขวามา โอ้ เอาเริ่มออกลีลาละแตะปลาทูทองแตะจับยา อ่า อ่าชูไปครับโอเค นี่โดนยันหลัดครับ ทางด้านของ เจอศักดิ์โอ้ยขวาหลุดไป ต่อยซ้ายเออ อ่าแยกครับแยก โอ้ยซ้ายซ้ายโอ้ยซ้ายอ่ารับมากมากรับตั้งใจไม่ดีโอ้ยโอ้ยซ้ายศอกซ้ายโอ้ยเลื่อนโอ้ แม่ ขวาโอ้ ซ้ายไง โอ้ยซ้ายซ้ายโอ้ยซ้าย รับมากมากรับตั้งใจไม่ดีโอ้ยโอ้ยซ้ายศอกซ้ายโอ้ยเลื่อนโอ้ แม่ ขวาโอ้ ซ้ายไง